ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะลองเอารถเกี่ยวนะครับซีรีส์9,000นะแทมโก้นะครับซีรีส์9,000ผมจะเอาไป ลองเกี่ยวกลางคืนนะครับมืดๆแบบนี้บรรยากาศแบบนี้จะเป็นยังไงครับจะมองเห็นหรือเปล่าจะเกี่ยวยากขนาดไหนไปติดตามชมกันได้เลยครับผมไปย่อ มา ก็ รถเกี่ยวแทมโก้นะครับท่านผู้ชม <coughs> อ้าวโอเคผมก็ทำการเอาขึ้นแล้วล่ะตามจริงผมอัดไปแล้วล่ะแต่ว่า มันเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยนิดหน่อยเองนะครับผมเกิดปัญหานิดหน่อยเองก็เลยว่า เดี๋ยวอัดใหม่แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไปครับผมก็เป็นรถเกี่ยวแทมโก้คันนี้นั่นเองนะครับผมแม่สีดูดแสงด้วยนะโหโคตรดีนะสแตนเลสดูดแสงด้วยครับท่านผู้ชมครับแม่ สุดยอดครับผม คันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะแบบว่าคล้ายๆเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ คล้ายๆกับเจ้าช้างอ่ะผมว่าน่าจะเป็นค่ายเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถเกี่ยวนะครับผม แทมโก้นะครับผมนี่ครับโอ้โห ใครสนใจมอดคันนี้ครับใครอยากมีแบบผมครับ นับป๊อปขายนะท่านผู้ชมนะเพจนะผมนับป๊อป 3D นะครับขายรถคันนี้นะครับ ก็ ราคาก็ไปสอบถามกันได้นะครับ เราจะได้คันนี้ไปเลยนะครับผมถ้าซื้อไปก็จะได้เป็นคันนี้ไปเลยนะครับในฟาร์ม19นะครับ นะครับประมาณนี้ครับนี่ปากมีปากเกี่ยวมีอะไรเกี่ยวอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เปิดไฟดูดิ3 2 1นี่ครับผมโอ้โห สวยงามครับท่านผู้ชมครับแม่สวยงามตามท้องเหลืองครับอุ้ยไม่ใช่ อันท้องเหลืองมันงูครับผม โอเคครับผมก็จะถอยขึ้นไปเลยละกันนะครับท่านผู้ชมครับแม่ถอยขึ้นไปเลยครับผม วันนี้ลองเอามาเกี่ยวกลางคืนมืดๆดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผมเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ รถลากไม่มีครับผมก็เลยได้ใช้โรเบตแทนนะครับท่านผู้ชมครับ ไปครับทุกคนครับท่านผู้ชมครับไปครับผมเดินทางกันเลย Let's go ครับ Let's go ไปครับผมไปครับไป โอเคครับ จัดไป ลืมเติมน้ำมันมาอุ้ยรถไหล เอาร้อยเบรกหนักไว้ก็ไม่ได้อะ ไม่ให้รถไหลเลยครับผม สอบถามได้นะครับผมหรือทักมาที่ผมก็ได้นะสำหรับรถเกี่ยวคันนี้ใครสนใจก็ทักที่เพจผมก็ได้นะครับก็หรือจะทักไปเพจนะป๊อปเราเขาถามซื้อได้เลยนะครับผม โอเคครับแล้วเขาก็มีรถเกี่ยวหลากหลายคันมากนะครับหลายรุ่นเอ้ยแล้วไฟไม่เปิดว่าเอาเปิดอยู่แต่ไม่ส่องสว่างโอ้โห จะเลือนแล้วอุ้ยมือตึ๊บเลยโห จะเลือนแล้วคุณผีเอ้ยคุณพี่ น้ำมันครึ่งถังครับโอเคครับขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าครับ ไปครับทุกท่านครับโอ้สวัสดีครับพี่รถปูนไปเลยครับเนี่ยเติมน้ำมันเหรอครับเนี่ยขอให้เติมอย่างมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่แปลงข้าวที่เราจะทดสอบการเกี่ยวกลางคืนนะครับทุกท่านครับ โอเคครับผมกำลังเดินทางไปนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตามทางนี้เลยนะครับโอเคครับป่าปูยาครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือไฟ LED ครับผม LED เต็มระบบเต็มลำนะครับท่านผู้ชมครับ ไปกันเลยครับ Let's go ครับผม Let's go Let's go ไปกันเลยครับขออนุญาตเลี้ยวตัดหน้าเลยนะขออนุญาตนะ ก็ขออนุญาตเลี้ยวตัดหน้าเลยล่ะการโหนี่คือแสงไฟในยามค่ำคืนนะครับผม แสงไฟในยามค่ำคืนก็จะเป็นแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าสวยงามนะเย้ย เกือบลืมเลยเกือบลืมเลี้ยว นะครับผมโอเคครับเราก็จะเดินทางกันไปได้เลยครับผมนะ Let's go ครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้ไม่กลัวติดลิขสิทธิ์แล้วใน Facebook อ่ะนะครับผม ติดไม่ติดก็ช่างมันครับเอา YouTube เป็นหลักครับผมมาเดินทางกันได้เลยครับท่านผู้ชมครับ เอารถเกี่ยวมาทดสอบเวลากลางคืนนะเอ้ยผมลืมซูมอ่ะเดี๋ยวเราต้องซูมสักหน่อยนึง นะครับผมนี่ครับซูมสักหน่อยนึงยูบะคนดูอาจจะไม่เห็นผมกดเลขซูมเนาะกล้องมันบัง โอเคเสียงผมอาจจะแปลกๆนะใครที่เพิ่งเข้ามาชมเย้ย ใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็เสียงอาจจะแปลกๆไปนิดนึงเพราะว่าเป็นหวัดครับผมแม่เป็นอำเภอเป็นตำบลก็ไม่เป็นครับเป็นหวัดเฉยครับผม จัดไปหนึ่งฮาครับผมฮาคลิปครับผม ฮาครืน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 นะครับผม โอเคครับผมเราก็กำลังจะเดินทางไปในส่วนที่มืดที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ในส่วนที่มืดที่สุดในส่วนของที่ไม่มีแสงไฟหรือเสาไฟให้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาให้ต้นไม้หายไปไหนวะ อ๋อผมติ๊กว่าต้นไม้ออกโอ้โหเลยจะเชื่อ <laughs> ติ๊กว่าต้นไม้ออกต้นไม้หายเลยวะโล่งเลยวะ โทษทีครับโทษทีโทษทีนะครับ เดี๋ยวจะไปติ๊กกลับคืนมานะครับ เฮ้ย โอ้อ๋อรู้สึกว่าจะต้องได้วางต้นไม้ใหม่แน่นอนเลยนะเอาช่างมันเถอะ นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินข้ามสะพานนะครับทุกคนครับ เราจะเดินข้ามสะพานนะครับผมป้าข้ามเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับผม แทมโก้คันที่เราเอาไปเกี่ยวก็ยังไม่เสร็จครับทุกคนครับ คือรถคันนี้เพิ่งเปิดตัวไปนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีเวลาหรือโอกาสที่จะได้เอามาทดสอบเกี่ยวกลางคืนเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเอาไปแปลงข้างบนดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเอาลงตรงนี้กันเลยนะครับทุกท่านครับ มืดมากเลยครับผม โอเคดับเครื่องตรงนี้เลยคือตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีเสาไฟเลยครับท่านผู้ชมไม่มีไฟส่องสว่างเลยนะ ก็คือจะมีแค่ไฟ รถที่เราเห็นนี่เองนะครับ ก็จะมีแค่ไฟรถเรานี่แหละที่ส่องสว่างได้นะ โอ้โหมืดตึ๊บเลยว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมก่อนแล้วกันนะ ซูมก่อนเลยเยอะบะดีนะครับผม โอเคโอ้โหมืดจัดเลยว่ะเนาะเฮ้ยมันมืดเกินไปป่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว มันมืดเกินไปเดี๋ยวคนดูจะ มองไม่เห็นวันนี้ก็สว่างเกินไป ประมาณนี้แหละมันต้องประมาณสักทุ่มครึ่งอ่ะเนาะ ว่าไหมประมาณทุ่มครึ่งเนาะ เอาสักประมาณทุ่มครึ่งแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ประมาณทุ่มครึ่งพอดีนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางขึ้นไปเกี่ยวแล้วกันนะครับ ทุ่มครึ่งทุ่ม40ประมาณนี้กำลังดีนะครับผม เพราะว่ามันจะแบบว่าไม่มืดเกินไปดูแทมโก้คันนั้นอะเห็นไหมนะนู้ไกลๆนั่นน่ะ ทุ่ม40แล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณ48โอเคครับผมเดี๋ยวเราเลย ยูหูเราจะไปเกี่ยวแปลงในนู่นนะครับผม โอ้โหดู โอ้ว้าวว้าว โอ้โหดูมันลงดิ โอ้โห โอ้ดูดิท่านผู้ชม โอ้ ต้องหมุนนะครับขึ้นมานี่ต้องหมุนนะครับผม มา นี่ครับไปแล้วครับผม เราไปเกี่ยวแปลงในนะครับ เกี่ยวแปลงในนะครับผม โอเคครับผมขออนุญาตกางอุ้มก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตามจริงกลางคืนเขาไม่ต้องกางร่มหรอกแต่ว่าหมอกลงครับเดี๋ยวไม่สบายครับทุกท่านผมขออนุญาตกางร่มแล้วกันนะครับผม <laughs> เอาแล้วครับผมนี่คือเวลากลางคืนแล้วกันนะครับทุกท่านครับมา เวลากลางคืนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเกี่ยวกลางคืนกันเลย ลงตรงนั้นมันไม่สะใจวะมันต้องลงตรงนี้วะ มันไม่สะใจเย้ยโอ้ว้าวโอ้ว้าว โอ้ ดูกันปีคาครับโอ้โอ้โอ้แรงแรงโอ้แรงจัดอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเย้ย เย้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชม โอ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหขาชี้ฟ้าเลย เอ้ย เอ้ยโอ้ ขาชี้ฟ้าเลยอ่ะ โอ้ยตายเถอะ โอ้ขาชี้ฟ้าเลยอ่ะท่านผู้ชม เอาเกี่ยวดิเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว โอ้ขาชี้ฟ้าเลยอ่ะเมื่อกี้ เกี่ยวกัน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  นั่นแหละเกี่ยวกลับนะครับผม โอเคครับโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้เมื่อกี้แบบปีคณะแบบมันจัดแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราเดินทางเกี่ยวกันเลยครับผม ใช้ความเร็วประมาณ 8-9 นะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบเวลากลางคืนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มืดสนิทเนาะ ยังไม่มืดสนิทนะครับ เดี๋ยวให้ดูเวลาแบบว่ากำลังมองเห็นก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะถ่ายตอนมืดได้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชมเวลายังเหลือเยอะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงครับ โอ้โปดปาดโปดปาดกันเลย เนี่ยมันเหมือนค่ายเดียวกันกับเจ้าช้างเลยใช่ปะ ใช่ค่ายเดียวกันกับช้างปะเนี่ยฮะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะท่านผู้ชม อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ โอเค แต่ปากมันหมุนช้าเกินไปอ่ะ ผมชอบแบบว่าเร็วๆนะครับผม ชอบแบบปุ๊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 บไปเลยอ่ะ โอ้โหฝุ่นกระจายครับทุกผู้ชมครับ หมอกลงครับเวลากลางคืนนะหมอกลงนะครับผม นะครับก็เลยเอาร่มกลางสักหน่อย เวลากลางคืนก็จะประมาณนี้ครับทุกผู้ชมครับนะประมาณนี้กันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาสักมืดๆแล้วกันเอาแบบมืดสนิทเลยไหม เดี๋ยวลองแบบมืดสนิทเดี๋ยวรอบหน้ารอบที่สองอ่ะรอบต่อไปอ่ะไม่ใช่แบบวิดีโอหน้าไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่วิดีโอหน้านะ ไปครับทุกผู้ชมครับ คือ <coughs> ตัวครับผมปึ๊บ ผมว่ามันไม่คล่องแคล่วเท่าในฟาร์ม22ว่ะ ผมรู้สึกว่าฟาร์ม22มันคล่องแคล่วกว่าว่ะ ตัวครับผมนี่ครับ นี่ในการดูดปั่นข้าวใส่นะครับผม นี่ข้างหลังครับเทอร์โบครับผม ปูดปาดปูดปาดนะครับโอ้โห ตัวครับโอ้โหนาน้ำนะครับทุกท่านครับลุยน้ำลุยโคลนไปเลยครับผม โอ้โหโคลนล้วนๆครับทุกท่านครับ ดูดิ โคลนล้วนๆครับผม จัดไปให้สะอาดครับท่านผู้ชมครับจัดไปให้สะอาดครับมาจัดให้สะอาดเลยครับผม เอาให้สะอาดที่สุดในโลกครับท่านผู้ชมครับ จัดไปเลยครับผมจัดมา จัดไปครับจัดมา จัดไปวัยรุ่นจัดมา อันนี้เวลากลางคืนนะครับผมเดี๋ยวลองมืดๆเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวแบบว่าเอาแบบมืดสนิทสักเที่ยงคืนเลยแล้วกันนะผม มาพร้อมยังครับอันนี้เวลา2 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มครับ3 ทุ่มมาแล้วครับโอ้โหไฟก็เห็นตามที่เราเห็นเลยครับผม เนี่ยประมาณนี้เลยครับไฟเขาอะ ก็แบบว่าไม่ได้สว่างอะไรมากมายแต่ก็มองเห็นนะครับ สามารถไปติดเพิ่มได้นะครับผมสำหรับไฟเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยมีไฟถอยด้วย โอ้โห มีไฟหลังด้วยนะครับผมนี่ครับ เปิดไฟเต็มระบบก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้มันเป็นไฟส่องหน้าแต่อันนี้เป็นไฟส่องปากเกี่ยว เป็นไฟส่องปากนะครับผม โอ้ปาดโปดปาดโอ้โหล่มนะครับล่ม ถ้าปิดล่มก็ได้นะปิดล่มก็ได้ <coughs> ปิดล่มก็ได้เช่นกัน นะครับท่านผู้ชมว่ากันไปครับว่ากันไป นะครับ อันนี้ภายนอกครับท่านผู้ชมครับแม่มันมืดเกินไปอะเนาะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าคนดูชอบแบบนี้เหรอ เอาเฮ้ยทำไมมันไม่ยกปากให้เฮ้ย เอามันมึนอะไรของมันวะเนี่ย เออยกปากดิ ปึ๊บโอ้โหนี่ครับเกี่ยวไปเลยครับ จุกจัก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 ไปเลย โอ้โห อันนี้มืดๆเลยครับผมมืดๆเลยนะ เดี๋ยวดูตอนกลางวันบ้างเดี๋ยวมันมืดเกินไปเดี๋ยวมันน่าเบื่อนะครับผม ตอนกลางวันสักหน่อยครับอันนี้ช่วงประมาณ1 ทุ่มครับผม เกี่ยวมาครับโอ้โห เกี่ยวเร็วมากเอาความเร็วสูงสุดนะครับแล้วความเร็วสูงสุดมันหมุนไม่ทันนะดิ มันหมุนไม่ทันไม่เป็นไรแต่มันตัดทันครับผม โอ้ผมง่วงชิบหายเลยท่านผู้ชมตอนนี้ กินยาลงไปแล้วก็ง่วงกินยาลงไปแล้วก็ง่วงแล้วก็ขี้เกียจ ขี้เกียจแล้วก็สันหลังยาวนะครับผมนี่ครับจวนไปครับผม สำหรับคนที่ชอบรถเกี่ยวนะครับผม โอเคครับคนดูครับเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดวิดีโอที่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพาปีนคันนาอีกนะครับผม ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวพาไปปีนคันนา ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะผม ใครอยากดูฟาร์ม22ก็ดูในฟาร์ม22นะใครอยากดูฟาร์ม19ก็ดูใน19แล้วกันนะครับ ดูได้หมดเลยดูได้หมดเลย ชอบอันไหนก็ดูอันนั้นนะครับผมฟาร์ม19กับฟาร์ม22จะ คนละ คอนเทนต์หรือคนละแบบว่าคนละรูปแบบนะครับ ฟาร์ม22ก็จะต่างหาก19ก็จะต่างหากนะครับ โอเคครับผมไป เดี๋ยวขึ้นอันนี้ให้ดู ขึ้นนี้ให้คนดูก่อน ปื๊ด ดาวโอ้ดูดิ โอ้หกหรือเปล่าเนี่ยโอ้เอาหกหรือเปล่าเนี่ย หกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวนะไหวนะนี่ไง โอ้ เดือดเรียงด่างเดือดเรียงด่างอยู่ คือผมมันต้องดึงถอยหลังด้วยนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าแบบว่าเดินหน้ายาวมาเลยเนี่ย มันจะปึ๊กลงเลยนะครับ โหเนี่ยอย่างมันตั้งลำลงอย่างเงี้ยก็คือปล่อยมันลงเลยนะผม โอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าผมสำหรับวิดีโอนี้ก็เฮ้ยเดี๋ยวเอาสัก18นาทีแล้วกันอีก1นาทีเอา เดี๋ยวผมเก็บข้างนี้ให้เขาก่อน คือโอเคเย้ เก็บข้างนี้ให้เขาก่อน ไม่รู้เก็บได้หรือเปล่านะไม่รู้ไม่แน่ใจนะ อู้จมหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่ เอ้ยอย่าจมนะเอ้ย อย่าจมนะลูกพี่นะโอ้โหแม่งกลัวโคตรโอ้โห เสียงจมชิบหายแล้วอย่างมาอย่างเงี้ย เฮ้ย เสียงจมมากๆเลยอะ มาอย่างเงี้ยโอ้โหมึงยกทำไมเนี่ยโอ้โหเกี่ยวไปได้สักต้นอะไรวะเนี่ย ไม่น่าแวะเลยไม่น่าแวะเลย โอเคครับผมก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันไปเดี๋ยวเรากลับเลยเอาข้าวมาเท เวลาเดินมาส่งข้าวก็ต้องเดินมาข้างนอกอะ ปึ๊บโอ้โห คือเอกลักษณ์ของรถเกี่ยวก็คือการปีนคันนาใช่ไหมปีนป่ายใช่ไหมรถเกี่ยวไทย ใช่เลยครับผม นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับสำหรับการเกี่ยวกลางคืน